แล้วดูตัวข้างหลังที่กำลังยืนถือหัวอยู่
เด็กดี กำลังยืนถือหัว
แล้วก็บอกโอเคเอาเอาหัวจอมมารมา เดี๋ยวผมถือให้เขาก็หยิบหัวจอมมารมาแล้วก็มองกันกับรอจออีกประมาณ สามสี่ คนแล้วก็บอกว่า ดมเลยสิ
เดี๋ยว
แล้วก็คือที่แม่มดบอกว่าเหตุการณ์อ่ะมันในรูปเนี้ยคือมันมันมีมันมีประเด็นทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นน่าจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือจอมมารอ่ะไปแบกของกับผู้ช่วยแม่มดส่วนแม่มดก็เต้นอยู่ในงานกับรอจอแม่มดก็เต้นอยู่แล้วเหมือนแบบว่าเขากำลังจะขนของกลับใส่รถเข็นกลับแล้วก็บ๊ายบายกันแล้วแม่มดอ่ะก็ถือหัวจอมมารแล้วก็เดินใส่หัวกล่องเดินสักพักหนึ่ง อ้าวจอมมารกับผู้ช่วยแม่มดหายไปไหน ตายแล้วก็โทรตาม ไม่มีคนรับ
โทรไม่ติด
ไม่มีคนรับโทรไม่ติดแล้วแล้วสิ่งสภาพแม่มดก็คือถือของแล้วก็ถือถือหัว ถือหัวจอมมารหัวกล่องจอมมารในขณะที่จอมมารก็คือแบบคลุมผ้าแล้วก็เดินแม่มดถือหัวจอมมารอยู่ สภาพน่าสงสารมาก คนในงานมองอ่ะมันดูแปลกไงมันดูมันดูประหลาดอ่ะแล้วคือแม่มดก็ออกมายืนอยู่ข้างเสาหน้างานก็ตอนแรกก็ bye bye เด็กๆเรียบร้อยเลยแหละ bye bye เด็กๆ bye bye ทุกคนที่มางานแหละเด็กๆเดินออกมาเจอแม่มด ยืนอยู่ข้างเสา ถือหัวจอมมาร
<chuckles> โอ๊ย สภาพ
ถือแบบถือหัวจอมมารแล้วก็ยืนเนี่ย เออ จะกลับบ้านยังไงดีนะ นะ
<chuckles>
จะกลับปราสาทเลยดีไหม
หายไปไหนกัน
จะกลับเองดีไหมอะไรอย่างงี้ทุกคนก็ออกมาแล้วก็แบบว่าอ้าวแล้วทุกคนไปไหนล่ะไม่รู้หายไปไหน
อืม
โอ้เดี๋ยวเขาก็คงมาแหละแล้วแม่มดก็น่ะยืนอยู่แล้วแบบโทรศัพท์แบตกำลังจะหมดแล้วเหมือนรอจอก็บอกเอาของผมชาร์จไหมอะไรอย่างเงี้ยชาร์จปุ๊บชาร์จแล้วก็ยืนอยู่ข้างเสาแล้วก็บอกโอเคเอาหัวจอมมารมา เดี๋ยวผมถือให้ และไอหมาคนผม คนผมทองคนเนี้ยก็เป็นก็เป็นเออก็เป็นคนที่ถือหัวเป็นคนที่ถือหัวจอมมารเขาก็หยิบหัวจอมมารมาแล้วก็ดูข้างในอ่ะด้านในแล้วก็มองกันกับรอจออีกประมาณ
ผมทอง อืม
สามสี่ คนแล้วก็บอกว่าดมเลยสิ
เดี๋ยว <chuckles>
ดมเข้าไปเลยสินั่นกลิ่นจอมมารเลยนะ
เออ
นั่นจะมันจะมีสักกี่ครั้งเชียวที่เธอจะได้ดมกลิ่นของจอมมารน่ะ สูดเข้าไปเลยสิ
หัวเหม่งนะ
แล้วหมาก็แบบว่าไม่ไม่
<chuckles>
ไม่อ่ะแล้วก็แบบกรีดร้องอ่ะแล้วแม่มดก็แบบขำ อยู่ในหัวกล่องของตัวเองแล้วก็กำลังเครียดว่าโดนทิ้งหรือยังว่า เลยแล้วทุกคนก็แบบดมเลยสิ
<chuckles>
ดมดมดมเลยแล้วทุกคนก็ยุ
โอ๊ย อยู่เก่งกันจุง
ไอ้พวกนี้แต่ว่าหมาก็ไม่ได้ทำนะ แล้วเหมือนจอมมารก็เดินมาใช่ป่ะแบบว่าเอ๊ะแล้วก็แบบว่าลูบหัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าล่ำลาอะไรกันเป็นครั้งสุดท้ายเดี๋ยวนะมันฟังแบบฟังแปลกๆแบบว่าไปแล้วนะทุกคนฝันดีนะอะไรอย่างนี้เออ่
อืม ใช
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแม่มดก็ถือหัวจอมมารแล้วก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย
<chuckles>
ถือหัวตลอดไปตลอดกาลและนานเทินสาธุมีจริง
กลายเป็นรูปปกไลฟ์ในวันนี้ไป
กลายเป็นรูปปกไลฟ์ในวันนี้นะคะ